สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยลูกหลานอยู่บ้านนี่ล่ะได้ยินข่าวว่าได้โชคได้ลาภแล้วบ่
ยัง
แม่นบ
เจ้าของยังทันได้ซื้ออยู่นี่ยังบ่ทันได้อยู่
่ ได้ตัวใดพ่อใหญ่ได้ตัวใด
ที่นี่มันตะวันที
เว้าให้ฟังแหน่
ที่เหรอ
ได้ตัวใด
มีหยังอยู่จำชื่อ
อ๋อมันสิลืม
สิได้ก่อนสิบอกว่าเพิ่น
เออมันสิลืมเนาะ
เพิ่นสิรอ
อยู่บ้านไหนเลย
เพิ่นสิรออีก
ผมก็อยู่บ้านนี่แหล้ว
เพิ่นสิรออีกมื้อแลง
อยู่บ้านเลย
ก็อยู่บ้านเรานี่แหล้วผมพัง
อยู่บ้าน
ฝนแหม
ฮะ
มาฝน
อืมเห็นว่ายายเลายังรู้จัก
มาฝนแหม
ว่ามือยัง
ฝนอันลูกใต้
ฮะ
ตูนแหม
เรียนจังมา
มื้ออื่นจั่งมาว่าติ
ว่า
โอ้
เบิ่งอยู่ก่อน
เราสิฝันอยู่มื้อแลงเราสิเอาอยู่
โอ้เบิ่งอีกก่อนว่าติ
ถ้าข่อยกับท่านท่านได้ซื้อ
โอ้
ได้ซื้ออยู่เนี่ยเดี๋ยวรอมันสิมาอีก
อยู่
โอ้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาบอกคร่าวๆไว้ตัวใดที่เลขสองตัวได้ยินข่าวว่าได้แล้ว
ก็เก้าหา
โอ้เก้าห้าเลขล่าง
เด็กดัง
โอ้เก้าห้าเลขล่างเนาะภูมิอยู่เรือนนี่บ่เพิ่นมาบอกผีหลอกอยู่นี่บ่
มาแล้วมาเรื่องไกล
โอ้เพิ่นมาเข้าฝันเลยบ่โอ้เก้าห้าตัวเดียวว่าติ
อืมมา
ฝันอีกคนมื้อแลงแต่ของยังบ่ทันได้ซื้อ
เดี๋ยวมันก่อน เรียกว่า
เรื่อย
วันที่ก็เลย
สิบเจ็ดนั่นแหล้วมื้ออื่นก็ต้องมาเบิ่งอีกเนาะ
เรียนฮือฮือมา
แต่มื้อนั้นก็
อืม
ที่
ยังซื้อตัวเลขออกเด้
มือเรียกว่าไม่มาเลย
มีใหญ่บ่มีเงินเนาะมื้อ
อื ม
มันมีเงิน
อัน ที่ว่าวาง
อืม
มีเงิน
ซี่ล่ะ
ว่าหั้นน่ะคือได้ยินข่าวว่าได้สามตัวพู้นเนาะห้าสี่สี่ว่าติได้ยินข่าว
มันก็ได้อยู่นั่นล่ะก็ยังว่าบ่มีเงินซื้อหลาย
ได้ ถือสิบบาทหนึ่ง
ถูกสิบบาทโอ้นั่นก็ยังไค
บอกไปสิ
มีใหญ่น่ะซื้อสิบบาทอีมนต์กับอันพ่อใหญ่นั่นพูนโทรไปกรุงเทพพูน
โอ้เสียงเสียง
พ่อใหญ่โทรไปซื้อกรุงเทพบ่
บ่ละอีมนต์ละหลานสาวนี่ล่ะ
บอกหลาน
อ๋อ
โทรไปให้
มันมาให้ตะกี้แต่งวดก่อนมา
อืม
เจ็ดหาเด้อ
โอ้เจ็ดห้าเด้อว่าติ
งวดงวดนั้นก็บ่มีเงินงวด
เออ
ป๊าดเนาะ
นั้นก็บ่มีเงินอันกลับคือกันได้เกียรหามันออก
วันนี้
อืม
ซื้อลางได้พนะมันออกบุญ
หาเกียร
เออ
โอ้ยฝากเลย
แต่ว่างวดนี้เนี่ยเก้าห้านี่ล่ะผมว่า
เออตรง
เก้าห้านี่สิไปลองหยอดไว้อยู่คันซั้นสิบ่ได้เนาะเลขล่างว่าติ
ลางนี่มา
อ๋อเลขล่างมาก่อน
เก้าหา
บอกบอกรู้อยู่เด้แต่ว่า
อืม
มาทางนี้ละ
แต่ว่าเจ้าของบ่มีเงินซื้อ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมาบอกนี่โอ้ย่างเข้ามาหาเลยในความฝันน่ะ
ว่าหันผู้หญิงเด้เลขสามตัว
มามาเรื่อยๆเลย
โอ้เนาะว่างวดนี้สิเป็นงวดสุดท้ายบ่ที่เขาสิมาให้นี่ได้ยินเขาว่า
งวดที่ไทย
ผู้ใดว่า
ก็เลยว่า
เอ้าก็ได้ยินเขาว่าเขาสิมาให้สามงวดบ่ได้ยิน
แล้วแล้ว
ไผว่าเด้อ
มาถึงงวดรวด
โอ้ แต่ว่าห่างเว้าง่ายๆว่าสองงวดที่ผ่านมานี่เข้าเข้าคักๆว่าซั่นเถาะ
เขาก็เลย
เลขบ่หลายตัวพร้อมเนาะเลขผมได้ยินข่าวว่าเลขบ่หลายตัวเด้งวดว่าหั้นก็เห็นแต่ว่าสี่สี่ห้าเนาะมันออกห้าสี่สี่ โอ้ยเนาะ
มันมึงบอก
ไอ้เฮียนี่ถือแล้วมันสามคนน่ะแต่อีมน
หา หาที่นั่งเด้อนะ
หาไม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
ครับ
มันมัน บัดลงมาที่สอง หาที่ที่นะ
เออ
เออ ที่นะ
โอ้เนาะ
เดี๋ยวมึงวันที่หกทั้งหน้า
อ๋อวันที่สิบหกเนาะ
วันนี้ก็บอกกัน พวกแค่ตองมูนั่นล่ะ
ในนั้น
อืม
ให้ได้ก่อน
บอกเบิดแล้วว่าติ
เออ
ให้ได้ก่อนจังสิไปบอก
วันที่หกก่อน
ครับ
จ่อมือมันสิบอก
อืม เออ
มาอยู่นี่
โอ้ผมก็สิมาหาคือเก่าเนาะแต่ว่าเอาเก้าห้าไปซื้อก่อนเนาะเลขล่างเนาะคันซั้นมันสิหาซื้อบ่ได้ซั้นเดะ
ตรงมาเลยวัน
ย้านมันอั้นน่ะเดะย้านซื้อบ่ได้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ที่แม่งกลับไป
แต่มันแต่มันถือเลขอ่านเขาเขาบอกว่าขาย
เออ นี่ล่ะผมสิไปหาซื้อก่อนนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะออกจากนี่ก็สิไปหาซื้อเลยเดะนี่ จักสิได้บ่ได้จักเขาสิขายให้บ่ซั้นเดะ <laughs>
ไปซื้อใส่
เทื่อมันได้เนาะซื้อกันไว้เนาะ
ซื้อใส่ล่ะ
หาเลาะเบิ่งแหล้วจักผู้ใดเขาสิขายให้เรานั่นผู้เขาขายให้ก็สิได้เนาะ คันเขาบ่ขายให้ก็สิโอ๊ยก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เขาบ่ขายแต่หัวปีเด้
เข้าคักคักแหน่เด้อเนาะคุณพ่อเนาะ
พวกขายเลขนี่เขา